ท่านประธานสภาผู้แทนผมจ่าอากาศเอกอภิชาติ แก้วโกศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบุรีพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านจักรวาลชัยรัตนกูลครับเพราะพูดประเด็นเดียวกันครับช่วยกันพูดนะครับเพื่อแก้ไขนะครับก็จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายนะครับทำร้ายคุณครูที่เข้าเวรที่จังหวัดเชียงรายนั้นนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและคุณครูทุกท่าน และที่สำคัญต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มีคำสั่งในการยกเลิกการเข้าเวร ของคุณครูแต่ล่าสุดนะครับเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ มีเจ้าหน้าที่ผู้หญิง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับได้ไปทำงานในวันหยุดซึ่งเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆคล้ายๆกับ ของคุณครูที่จังหวัดเชียงรายนะครับคือมีผู้ชายนะครับ เข้าไปยืนหน้าห้องทำงานของเจ้าที่ผู้หญิงแล้วทำการช่วยเหลือตัวเองโชว์ เจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นแต่ก็มี ผู้คนเข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนนั้นจึงไม่สามารถเกิดเหตุร้ายขึ้นได้นะครับก็ถือว่าเป็นเหตุร้ายที่มีเหตุการณ์ต่อเนื่องเกิดขึ้นนะครับซึ่ง ผมเองได้ลงพื้นที่พูดคุยกับคุณครูหลายๆท่าน ที่เกี่ยวกับปัญหาของกระทรวงศึกษาธิการที่เป็นมาอย่างยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดแคลนบุคลากร ด้านครูนะครับมีอัตรา ครูไม่เพียงพอกับการเรียนการสอนนะครับการขาดแคลนบุคลากรด้านการบริหารไม่ว่าจะเป็นการบัญชีนะครับหรือที่สำคัญ นักการภารโรงนะครับที่ถูกยุบอัตราไปเรื่องเหล่านี้นะครับเป็นปัญหาของโรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการครับท่านก็อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับช่วยดำเนินการแก้ไขในปัญหาต่างๆโดยเร็วนะครับเพื่อให้ลูกหลานของเรานะครับ ได้มีการศึกษาที่ดีนะครับ มีประสิทธิภาพและโรงเรียนก็มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับรวมทั้งเป็นการป้องกันเหตุร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับกับนักเรียนหรือคุณครูของเรานะครับก็อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับในเรื่องดังกล่าวครับขอบคุณมากครับ